จ้าหลังจากที่เฮานึ่งปลาไว้แล้วเนาะจ้าเนาะเฮาก็สิมาเสียบพริกดิบตำแจ่วจ้า ตำแจ่วกินกับลวกผักเนาะจ้าที่ว่ากินกับนึ่งปลาดุก จ้า เสียบพริกแจ่วก่อนจ้า คือเสียบพริกเพื่อที่จะนำไป ย่างไฟแล้วจ้ามันจังสิได้หอม กระเทียมนะจ้ะกระเทียมมันก็สิย่างไฟเนาะจ้ะเนาะก็สิได้หอมแล้วก็ มะเขือเทศเนาะจ้ะมะเขือเขือเฮา จ้าอันนี้ก็คือเสียบพริกจีเนาะจ้า SawEsanBanthungจ้ามื้อนี้สาวอีสานบ้านทุ่ง สิตำแจ่วพริกดิบสู่กินเนาะจ้าเนาะ ตอนนี้เฮาก็กี้แก้วกี้พริกก่อนเนาะจ้า กี้พริกให้สุกให้หอมก่อนจ้าเฮาก็สิกี้ หัวกระเทียมจ้าหัวกระเทียมก็ได้ให้หอมจ้าแล้วก็มะเขือเทศเนาะจ้าเนาะมะเขือนี่เฮาก็สิได้กี้ให้มันหอมจ้า ตอนนี้พริกที่เฮากี้ไว้ก็สุกแล้วเนาะจ้าเฮาก็สิได้ตำแล้วจ้า จ้าพริกกี้ไว้ก็สุกแล้ว จ้าตอนนี้ตำพริกแล้วจ้าตำพริกให้แหลก หลังจากที่เฮา กี้บักพริกสุกแล้ว กระเทียมเนาะจ้าที่เฮากี้ไว้ก็หอมแล้ว สุกแล้วเนาะจ้า มะเขือเทศเนาะจ้า มะเขือเทศที่เฮาจี้ไว้ จ้าพริกดิบนะจ้าที่เขาตำใส่เครื่องแล้วใส่กระเทียมใส่ มะเขือเทศที่เขาจีแล้วนะจ้าเนาะเขาก็สิได้ปรุงรส ปรุงรสแต่น้ำมีน้ำปลากับผงนัวแค่นั้นนะจ้า ใส่น้ำปลาร้านะจ้า จ้านี่ก็เป็นแจ่วพริกดิบแล้วจ้าสูตรของสาวอีสานบ้านทุ่งเสร็จแล้วจ้าเขาก็จะได้นำไปกินกับ นึ่งปลากับลวกผักเขานะจ้า